กระทรวงยุติธรรมมุ่งมั่นช่วยเหลือประชาชนสร้างความยุติธรรมไปสู่ทุกพื้นที่อย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานกว่าหนึ่งศตวรรษ กระทรวงยุติธรรมภายใต้การนำของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมีความมุ่งมั่นปกป้องคุ้มครองประชาชนให้ปลอดภัยจากปัญหาอาชญากรรมการละเมิดกฎหมายและสิทธิมนุษยชนนำความยุติธรรมไปสู่ประชาชนอย่างทั่วถึงและทั่วหน้าภายใต้หลักนิติธรรมที่เข้มแข็งผ่านการขับเคลื่อนของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมหน่วยงานอำนวยการสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมขับเคลื่อนนโยบายอำนวยความยุติธรรมศูนย์บริการร่วมกระทรวงยุติธรรมให้บริการประชาชนในการให้คำปรึกษากฎหมายรับเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียนโดยผลการดำเนินงานที่ผ่านมามีประชาชนเข้ารับบริการทั้งสิ้น สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง รายให้ความช่วยเหลือประชาชนแล้วจำนวน สี่หมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก เรื่องคิดเป็น เก้าสิบเก้าจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำนักงานกองทุนยุติธรรมให้ความช่วยเหลือประชาชนตามภารกิจกองทุนยุติธรรมทั้งการดำเนินคดีการขอปล่อยชั่วคราวผู้ต้องหาหรือจำเลยการช่วยเหลือผู้ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนและการให้ความรู้ทางกฎหมายแก่ประชาชน โดยผลการดำเนินงานที่ผ่านมาอนุมัติให้ความช่วยเหลือทั้งสิ้น สามพันเก้าร้อยยี่สิบสอง รายรวมจำนวนเงินกว่า สามร้อยห้าสิบ ล้านบาท กองประสานราชการยุติธรรมจังหวัดให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้เสียหายหรือเหยื่ออาชญากรรมผ่านกลไกสำนักงานยุติธรรมจังหวัดและศูนย์ยุติธรรมชุมชนทั่วประเทศด้วยความรวดเร็วภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงความยุติธรรมโดยไม่ต้องร้องขอโดยมีผลการให้ความช่วยเหลือประชาชนเชิงรุก Justice Care จำนวนทั้งสิ้น สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คดีสำนักงานกิจการยุติธรรมในฐานะฝ่ายเลขานุการคณะกรรมการพัฒนาการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติ กพยช ได้ดำเนินงานตามมติคณะรัฐมนตรีเผยแพร่และสร้างการรับรู้กฎหมายและกระบวนการยุติธรรมให้แก่ประชาชนและหน่วยงานภาครัฐ โดยพัฒนารูปแบบวิธีการสื่อสารและเผยแพร่ความรู้ให้เหมาะสมกับแต่ละกลุ่มเป้าหมายผ่านเครื่องมือที่หลากหลายอาทิ อินโฟกราฟิก สมุดภาพ แอนิเมชัน โมชั่น วิดีโอ บทความ สื่อเสียง นิทรรศการเคลื่อนที่ และบอร์ดเกม ผ่านช่องทางออนไลน์และกิจกรรมในพื้นที่ต่างๆ โดยร่วมกับสถาบันการศึกษา หน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมในพื้นที่ และหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ประชาชนนำกฎหมายไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้อง กลุ่มภารกิจด้านอำนวยความยุติธรรมกรมสอบสวนคดีพิเศษ ผลการดำเนินงานสำคัญในปีที่ผ่านมาได้บูรณาการร่วมกับกองบัญชาการสอบสวนกลาง สำนักงานการสอบสวน สำนักงานอัยการสูงสุดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำการสืบสวนสอบสวนกรณีขบวนการฮั้วประมูลกำนันนกกับพวกที่เข้าประมูลโครงการกับหน่วยงานของรัฐโดยพบพฤติการมีผู้กระทำความผิด สี่ กลุ่ม ร่วมกันทำเป็นขบวนการนำข้อมูลและซื้อขายข้อมูลในขณะประกวดราคา โดยคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษมีมติร่วมกันให้ดำเนินการยื่นขอหมายจับกำนันนกกับพวกรวม ยี่สิบห้า ราย จากจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด โครงการ มูลค่ารวมกว่า เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ดำเนินการตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล คนไข้นิรนามที่อยู่ในการดูแลของโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ขยายฐานข้อมูลกลางในการจัดเก็บและสืบค้นข้อมูลบุคคลสูญหายและการพิสูจน์ศพนิรนาม โดยในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดำเนินการตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลคนไข้นิรนามจำนวน สิบแปด โรงพยาบาล คนไข้นิรนามจำนวน เก้าสิบแปด ราย เป็นค่ารักษาพยาบาลทั้งสิ้นกว่า สี่ ล้านบาท โครงการตรวจพิสูจน์สารพันธุกรรมแก่ราษฎรไร้สถานะ และประสบปัญหาสถานะทางทะเบียนราษฎร โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางและยากไร้ ให้มีหลักฐานสำคัญประกอบการพิสูจน์สัญชาติหรือแก้ปัญหาสถานะทางทะเบียน ให้เป็นบุคคลสัญชาติไทยซึ่งจะได้รับความคุ้มครองและสิทธิสวัสดิการจากภาครัฐ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ตรวจพิสูจน์สารพันธุกรรมแก่ราษฎรไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อย ราย กลุ่มภารกิจด้านบริหารความยุติธรรม กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ดำเนินการคุ้มครองพยานในคดีอาญา ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองพยานในคดีอาญา พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยมีสำนักงานคุ้มครองพยาน ทำหน้าที่ในการคุ้มครองความปลอดภัยตามมาตรการทั่วไปและมาตรการพิเศษ โดยมีพยานในคดีสำคัญและเป็นที่สนใจของสังคม ที่อยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานคุ้มครองพยาน อาทิ คดีก่อความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ คดีค้ามนุษย์ข้ามชาติ และคดีหมูเถื่อนที่นำเข้ามาในราชอาณาจักรโดยมิชอบด้วยกฎหมาย โดยที่ผ่านมาได้ให้การคุ้มครองพยานไปแล้วกว่า สามพัน ราย ภายใต้มาตรการลับ รวดเร็ว ปลอดภัย กรมบังคับคดีนำกระบวนการยุติธรรมทางเลือกด้านการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทชั้นบังคับคดีมาช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชน โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามารถไกล่เกลี่ยสำเร็จกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน เรื่อง ทุนทรัพย์กว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท คิดเป็นผลสำเร็จร้อยละ เก้าสิบหกจุดเก้าหนึ่ง ลดค่าใช้จ่ายประชาชนจำนวนกว่า หกร้อย ล้านบาท การส่งเสริมพื้นที่ปลอดการบังคับคดี โดยการสร้างการรับรู้กฎหมายและเตรียมความพร้อมให้ประชาชนแบบเข้มข้น เพื่อป้องกันการก่อหนี้โดยไม่จำเป็นจนต้องเข้าสู่กระบวนการการบังคับคดี โดยการสร้างความร่วมมือและช่วยเหลือให้คำปรึกษาแก่ประชาชนในชุมชนในพื้นที่ ยี่สิบสี่ จังหวัด โดยมีประชาชนเข้าร่วม หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสามสิบสาม ราย กลุ่มภารกิจด้านพัฒนาพฤตินิสัย กรมคุมประพฤติ มีภารกิจสำคัญในการแก้ไขฟื้นฟูและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้ถูกคุมความประพฤติในคดียาเสพติด โดยปัจจุบันมีคดีที่อยู่ในความดูแลของกรมคุมประพฤติจำนวนกว่า สี่แสน ราย และมีผู้พ้นจากการคุมความประพฤติที่ต้องการให้การติดตามสงเคราะห์ ภายหลังพ้นการคุมประพฤติจำนวนกว่า หนึ่งแสน ราย โดยในส่วนคดียาเสพติดที่ศาลมีเงื่อนไขให้เข้ารับการบำบัดรักษาอาการติดยาเสพติด สามหมื่นสองพันสามร้อยสิบห้า ราย และมีผู้ที่มีอาการทางจิตเวชประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ราย โดยในการแก้ไขฟื้นฟูปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้กระทำผิดที่อยู่ในความดูแลของกรมคุมประพฤติ มีกระบวนการจำแนก คัดกรองผู้กระทำความผิดตามระดับความรุนแรง และมีโปรแกรมแก้ไขฟื้นฟูให้เหมาะสมกับสภาพปัญหาของแต่ละราย ภายใต้โครงการ ดริปโมเดล เพื่อลดการกระทำผิดซ้ำและสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชน กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ในปี สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานรับกรมพินิจให้อยู่ในความดูแลของโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์ เพื่อแก้ปัญหาด้านสุขภาพของเด็กและเยาวชนใน ยี่สิบ ศูนย์ฝึก และ สี่สิบเอ็ด สถานพินิจที่มีแรกรับกว่า สองพันสามร้อย ราย ปัจจุบันมีเยาวชนกว่า หกหมื่นเก้าพัน ราย มีสถานะเป็นเยาวชนไร้รัฐ ไร้สัญชาติ โดยกรมพินิจมีเป้าหมายในการขจัดปัญหาไร้รัฐไร้สัญชาติภายในปีนี้ให้ได้ถึง สามหมื่น ราย เพื่อให้เยาวชนมีสิทธิสถานะก่อให้เกิดความพร้อมและความมั่นคงในการดำเนินชีวิต ป้องกันการกระทำผิดในเยาวชนทั่วไป และป้องกันการกระทำผิดซ้ำในเยาวชนที่เคยก้าวพลาด กรมราชทัณฑ์มุ่งมั่นทุ่มเทขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงยุติธรรมผ่านนโยบาย แปด มิติ ยกระดับสร้างความเปลี่ยนแปลง โครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์ ยกระดับการดูแลสุขภาพผู้ต้องขังกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ราย กิจกรรมจิตอาสาฟื้นฟูศาสนสถานที่อยู่อาศัย ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โครงการเรือนจำอุตสาหกรรม เปลี่ยนภาระเป็นพลังขับเคลื่อนการพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขังในรูปแบบเรือนจำอุตสาหกรรม ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ในการจัดตั้งเรือนจำเฉพาะทางด้านอุตสาหกรรม เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพและเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยให้แก่ผู้ก้าวพลาด พิธีลงนามบันทึกความเข้าใจความร่วมมือ ระหว่างกองทุนกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา กับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กรมส่งเสริมการเรียนรู้และกรมราชทัณฑ์ นอกจากนี้ยังได้รับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ไอ ที เอ ในระดับดีเยี่ยม เอ เอ เป็นอันดับที่หนึ่งของกระทรวงยุติธรรม การจัดการปัญหายาเสพติด สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เปิดมิติการแก้ไขปัญหาด้วยประมวลกฎหมายยาเสพติด ปรับแนวทางการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้ทันสมัย เปลี่ยนมุมมองจากผู้เสพเป็นผู้ป่วยมากกว่าเป็นอาชญากร ปฏิบัติการ Quick Win กำหนดพื้นที่เร่งด่วน ประกาศเป็นพื้นที่พิเศษจำนวน สาม จังหวัด สิบห้า อำเภอ สรุปผลการสกัดกั้นและจับกุมในพื้นที่ชายแดนรวม สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คดี ปฏิบัติการ Quick Win ลดความรุนแรงผู้ป่วยจิตเวชก่อเหตุคลุ้มคลั่ง นำผู้ป่วยจิตเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาและนำผู้เสพเข้ารักษาตามแนวคิด เปลี่ยนผู้เสพเป็นผู้ป่วย ในพื้นที่เป้าหมายกลุ่มเร่งด่วน สี่พันสี่ร้อยสิบสี่ ราย ดำเนินการแล้ว สามพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ราย กลุ่มจิตเวชรายใหม่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า ราย และนำผู้เสพเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาทั้งหมด สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย การยึดทรัพย์ตามมูลค่า Value Based Confiscation ส่งผลให้ยึดทรัพย์ได้มูลค่าเท่าที่นักค้ายาเสพติดได้จากการกระทำผิด เพิ่มประสิทธิภาพในการยึดอายัดทรัพย์สินคดียาเสพติด นอกจากนี้ยังมีการสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศกับสปป.ลาว มาเลเซีย จนสามารถจับกุมนายอ่องกิมวา นักค้ายาเสพติดรายสำคัญในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำ ที่นานาประเทศต้องการตัวมาดำเนินคดีในประเทศไทย สถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทย ร่วมกับ The World Justice Project และสำนักข่าว The Standard จัดเวทีสาธารณะด้านหลักนิติธรรม Rule of Law Forum เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดมความคิดจากหลากหลายหน่วยงานในการร่วมกันออกแบบหลักนิติธรรม ให้ตอบโจทย์และสะท้อนความต้องการของทุกภาคส่วน โดยได้รับเกียรติจากนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ส่งสารสำคัญการฟื้นฟูหลักนิติธรรม วาระแห่งชาติของไทย พร้อมด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม กับบทบาทของกระทรวงยุติธรรมกับการส่งเสริมหลักนิติธรรมในประเทศไทย รวมถึงผู้บริหารและผู้ทรงคุณวุฒิที่มาร่วมแสดงทัศนะด้านหลักนิติธรรมในแง่มุมต่างๆ สถาบันอนุญาโตตุลาการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้บนโซเชียลมีเดีย โดยมีอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง ร่วมสื่อสารเรื่องการอนุญาโตตุลาการ รวมถึงการประนอมข้อพิพาท สร้างการรับรู้ให้ประชาชนทั่วไปมีความเข้าใจและเข้าถึงมากยิ่งขึ้น ที เอช เอ ซี ฟาโรสกับการสื่อสารเรื่องการอนุญาโตตุลาการและการประนอมข้อพิพาท โดยมียอดผู้เข้าชมกว่า สองแสน ครั้ง ที เอช เอ ซี เอส เจ็ด วิ กับการสื่อสารเรื่องการประนอมข้อพิพาทบนแพลตฟอร์มที่เข้าถึงง่ายและเป็นกระแสมาแรงในปัจจุบัน โดยมียอดผู้เข้าชมกว่า หนึ่งจุดหก ล้านครั้ง นอกจากนี้ยังมีโครงการการแข่งขันการประนอมข้อพิพาทครั้งที่ ห้า โดยจัดให้มีสถานการณ์จำลองในข้อพิพาทเชิงพาณิชย์ ส่งเสริมให้เยาวชนรุ่นใหม่มีความรู้ความเข้าใจในการประนอมข้อพิพาทและบทบาทหน้าที่ของผู้ประนอม โดยมีผู้เข้าร่วมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ราย ก้าวเข้าสู่ปีที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ของกระทรวงยุติธรรม เรามุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนการอำนวยความเป็นธรรมให้แก่ประชาชน ภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมอย่างทั่วถึง เท่าเทียมและเสมอภาค เพื่อเป้าหมายในการอำนวยความยุติธรรม ลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความยุติธรรมนำประเทศ